สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ราชินีดาบ ความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่นนะคะ ความอดทนนะคะ นะ เกี่ยวกับสิ่งต่างๆนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ นะ ในส่วนของการงานนะคะ ความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะคะ The Death นะคะ นะ ความเครียด ความกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ เข้ามาประกบตัวเรานะคะ เขาเรียกว่า กังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือใครหลายๆคนนะคะ เครียดเรื่องการงานนะคะ นะ อาจจะเกี่ยวกับเขาเรียกว่าความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะคะ The Sun นะคะ การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมีด้วยนะคะ สำหรับ ในส่วนของการงานนะคะ เขาเรียกว่า มีดวงเปลี่ยนงานนะคะ แต่ก็จะ ได้ดีกว่านะคะ เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิมนะคะ ด้วยอิทธิพลของ The Sun นะคะ หรือบางคนอาจจะยังอยู่ที่เดิมก็ได้ อาจจะเปลี่ยนแค่ตำแหน่งนะคะ นะ ในส่วนของคนที่ว่างงานตกงานนะคะ เครียดเรื่องงานนะคะ ก็มีโอกาสได้งานนะคะ นะ จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ แปดเหรียญนะคะ ด้านของการเงินนะคะ ยังมีเม็ดเงินเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้เงิน โดยเฉพาะงานทางด้านประเภทโชว์ฝีมือนะคะ ประเภท ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ยังมีลูกค้านะคะ ประจำนะคะ ลูกค้าใหม่ๆ ยังเข้ามา สั่งออเดอร์ตลอดนะคะ เรียกว่าลูกค้าเชื่อมั่นในฝีมือของเรานะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ ใครหลายๆคนระวังจะเจ็บป่วยไม่สบายได้ด้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล กินยาหาหมอนะคะ หมอนัดอยู่หรือเปล่านะคะ หรือบางคนอาจจะไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะ เกี่ยวข้องกับการเยี่ยมคนป่วยนะคะ เกี่ยวข้องกับงานศพนะคะ งานอวมงคลนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คุณผู้หญิงนะคะ บางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมนะคะ ตกแต่งความสวยความงามนะคะ ฉีดโบท็อกซ์ร้อยไหม เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับ โรงพยาบาล โดนมีดหมออะไรพวกนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ นะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไป มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวารได้นะคะ คนโสดนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ เป็นพ่อม่าย เป็นแม่ม่าย ส่วนโชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ เดอะซันก็เรียกว่า โชคลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ อายุคนเสียชีวิตนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข ศูนย์ สาม เก้า แปด นะคะ ศูนย์ สาม เก้า แปด นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ โอ้คนวันจันทร์สิบดาบนะคะ คนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะใครหลายๆคนนะคะนะมีความกังวลใจหรือว่าเครียดนะนะคะนะเครียดเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างนะคะเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะหรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ นะใครหลายๆคนอาจจะอยู่ในในช่วงของการเป็นหนี้นะคะอยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้นะคะนะรายรับรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะขอโทษรายจ่ายนะคะค่อนข้างจะเยอะนะคะ ห้าดาบสิบดาบนะคะนะเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานเครียดเกี่ยวกับ เพื่อนร่วมงานนะคะบางคนโดนเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะมีโอกาสเปลี่ยนงานนะคะน่ารู้สึกอึดอัดนะคะนะใครหลายๆคนก็เรียกว่า อึดอัดเกี่ยวกับสถานที่ทำงานนะคะอยากออกงานอยากเปลี่ยนงานอยากลาหยุดอยากหางานงานใหม่อยากมองที่ใหม่นะคะได้ด้วยนะคะนะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะในช่วงนี้นะคะก็ขอให้ ระวังเกี่ยวกับ เพื่อนร่วมงานนะคะนะมีโอกาสมีปัญหามีโอกาส มีก็เรียกว่าการงานนะคะอาจจะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เราคิดในวันนี้นะคะนะอาจจะมักจะโดนขัดแข้งขัดขาจากเพื่อนร่วมงานนะคะอาจจะทำให้กิจการงานของเราล่าช้านะคะไม่ไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังได้นะคะนะจะทำอะไรในวันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะต้องใจเย็นให้มากนะคะ อัศวินไม้เท้ามีการเดินทางแบบกระทันหันบางคนอาจจะได้รับคำสั่ง แบบสายฟ้าฟาดจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะนะในส่วนของใครที่ทำงานทางด้านประเภท ทุบขุดเจาะแพทย์หมอพยาบาลก่อสร้างคนขายประกันนะคะมูลนิธิโปรเต็กตึงนะคะหรือประเภทเซลล์นะคะการเดินทางที่เร่งรีบนะคะการงานประเภทนี้งานค่อนข้างจะเยอะนะคะค่อนข้างจะมากนะคะ นะหนึ่งไม้เท้านะคะมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่นะคะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะนะใครที่มีโอกาสเปลี่ยนงานก็มีโอกาสได้งานใหม่นะคะการเริ่มต้นงานใหม่ที่ใหม่ๆนะคะการสอบสมัครไว้ก่อนหน้านี้นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายนะคะปวดหลังนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับกระดูกสันหลังนะคะนะเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะเข่านะคะกล้ามเนื้อพวกนี้นะคะนะหรือบางคนก็เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะบางคนนะคะมีโอกาสไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลนะคะด้านของการเงินรายจ่ายเยอะนะคะนะซ่อมแซมปรับปรุงโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะนะก็ต้องรัดเข็มขัดนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองในช่วงนี้ต้องระวังอารมณ์คำพูดนะคะนะเขาเรียกว่าความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานนะคะ เสียมากนะคะ ส่วนโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ สามดาบ คนวันอังคารในช่วงนี้นะคะ ระวังคำพูดนะคะ นะ ระวังอารมณ์ ความรู้สึกนะคะ นะ สิ่งต่างๆนะคะ คำพูดของเราอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ สามดาบเขาเรียกว่า ความใจร้อนนะคะ คำพูดที่ ค่อนข้างจะนะคะ ค่อนข้างจะก็เรียกว่า ทำให้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นะ รู้สึกไม่ดีได้นะคะ หนึ่ง ไม้เท้านะคะ ด้านของการงานนะคะ ยังมีความขยัน ยังมีความกระตือรือร้นนะคะ นะ การงานที่ทำอยู่ยังเก็บตลาดได้นะคะ หรือใครที่เครียดๆเรื่องงาน ว่างงานตกงานนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ มีโอกาสได้งานใหม่นะคะ การสมัครงาน การสอบ การแข่งขันนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ นะ หนึ่ง อ่า สามเหรียญนะคะ คำพูดเป็นเอก คำพูดมีเสน่ห์นะคะ นะ ขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ นะ เรา เวลาเราพูดอะไรออกไปนะคะ คนวันอังคารก็เรียกว่าปากเป็นเอกนะคะ ในช่วงนี้ก็ต้องถ้าพูดดีลูกค้าก็จะชอบนะคะ นะ ยังมีลูกค้าประจำ ยังมีลูกค้าเก่าๆนะคะ ยังแวะเวียนเข้ามาตลอดนะคะ การเงินไม่ขาดมือนะคะ นะ การเงินก็เรียกว่ามีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ได้เวอร์นะคะ นะ ความสบายอกสบายใจนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือบางคนก็มีโอกาสเดินทางไปในสถานที่สวยงามนะคะ ที่เป็นธรรมชาติได้ด้วย ใครที่กำลังทำวีซ่าเกี่ยวกับการเดินทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ นะ บางคนก็กังวลใจไปก่อนล่วงหน้านะคะ สามดาบนะคะ คิดมากไปก่อน กังวลใจไปก่อนนะคะ นะ ก็อาจจะต้องรอจังหวะรอเวลาในการทำเอกสารบ้างนะคะ สุขภาพนะคะ สุขภาพของคนวันอังคารนะคะ ใครที่ดูดบุหรี่นะคะ ดื่มน้ำเมานะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ หายใจติดขัดเจ็บคอ มีเสมหะนะคะ นะ ก็เรียกว่า เกี่ยวข้องกับรวมทั้งกระเพาะอาหารกรดไหลย้อน คุณผู้หญิงอาจจะเกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมได้นะคะ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะนะมีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกัน คนโสดนะคะ ใครบางคนเพิ่งจะอกหักมาหมาดๆเลยนะคะ แต่คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอใหม่จากโลกออนไลน์ โลกโซเชียล เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนอกหักรักคุดมา ประเภทเดียวกันกับเรานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภมีโชคมีลาภนะคะ The World เขาเรียกว่าโชคลาภจากการเสี่ยงดวงได้นะคะ เลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขสามหนึ่งสามหนึ่งนะคะ สามหนึ่งสามหนึ่งนะคะ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ The Hierophant นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ ในช่วงนี้เขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะ ใครหลายๆคนนะคะนะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับวัดนะคะ สถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ไปวัดไปทำบุญไปสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมไปขอพรนะคะนะได้ด้วยนะคะ เดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ สองถ้วยเกี่ยวข้องกับความรัก เกี่ยวข้องกับเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆนะคะ นะก็ใครที่ เป็นโสดก็มีโอกาสพบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะนะหรือใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ก็มีโอกาสนะคะที่จะได้เข้าสู่วิเขาเรียกว่าการวิวาห์การแต่งงานนะคะได้ด้วยนะคะ นะหกเหรียญนะคะเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานนะคะหรือบางคนจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะนะหยิบยืมทางการเงินนะคะเราอาจจะ บางคนก็เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะคะคนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงนะคะหรือตัวเราเองก็มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการหยิบยืมเงินจากคนในครอบครัวได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะหกเหรียญก็เรียกว่า จากคุณภรรยาจากคุณสามีจากคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะได้ด้วยนะคะ หกดาบมีดวงเดินทางนะคะนะไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำข้ามน้ำข้ามทะเลหรือบางคนก็ไปกินไปทานอาหารทะเลกับ กับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะนะก็เรียกว่า ถ้าในส่วนของความรักนะคะก็ มีโอกาสที่จะ ไปพักผ่อนนะคะไปกินไปทานนะคะนะคะอาหารร่วมกันนะคะ คนที่ สุขภาพนะคะนะสุขภาพของคนวันพุธในช่วงนี้ระวังเกี่ยวข้องกับ ภูมิแพ้นะคะแล้วก็ผื่นคันหรือใครที่แพ้อาหารทะเลนะคะก็ต้องระวังด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขห้าสองหก หกนะคะห้าสองหกหกนะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส โอ้คนวันพฤหัสราชินีเหรียญนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครรอคอยการเงินอยู่นะคะ หรือเครียดเรื่องการเงินนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะนะราชินีเหรียญผู้หญิงผิวขาวนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้นะคะนะบางคนได้เป็นเงินก้อนนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ การซื้อการขาย การแลกเปลี่ยน การกู้แบงก์กู้ธนาคาร ก็จะได้รับข่าวดีหนึ่งดาบนะคะ การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องเกิดขึ้นนะคะ นะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะ ในในช่วงนี้เขาเรียกว่าจะต้องทำให้ได้ จะต้องทำให้สำเร็จในสิ่งที่เราได้วางแผนไว้นะคะ The Tower นะคะนะได้เงินมาก้อนใหญ่คนก็จ่ายก้อนใหญ่เหมือนกันนะคะนะราชินีเหรียญชา Tower นะคะเขาเรียกว่ามีดวงเสียเงินก้อนใหญ่ได้ด้วย หรืออยู่ในช่วงของบางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับ การ ทุบขุดเจาะนะคะนะการตอกเสาเข็มนะคะนะน่นพังนี่พังน่นเสียนี่เสียการปลูกสร้างสิ่งต่างๆนะคะซ่อมแซมปรับปรุงได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สามเหรียญนะคะปากเป็นเอกคนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะในธุรกิจส่วนตัวนะคะขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะนะเราพูดเราคุยอะไรออกไปลูกค้าก็จะชอบนะคะนะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำแวะเวียนกลับมาตลอดนะคะ ใครหลายๆคนนะคะอาจจะมีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะหรือมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพ งานอวมงคลด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวง <coughs> เลขมงคลนะคะ <coughs> เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์หนึ่งหกสามนะคะ <coughs> ศูนย์หนึ่งหกสามนะคะ <coughs> ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์แปดเหรียญการเงินนะคะนะธุรกิจส่วนตัวนะคะยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะก็เรียกว่า ยังมีลูกค้านะคะเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะในด้านของการเงินก็จะได้รับข่าวดีหนึ่งถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับ อาหารการกินนะคะอุดมสมบูรณ์คนวันศุกร์นะคะอาหารเต็มตู้เย็นนะคะนะตู้กับข้าวนะคะเขาเรียกว่ากินเยอะทานเยอะนะคะจะกินจะทานอะไรในช่วงนี้อร่อยไปหมดนะคะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีโอกาสดีๆเข้ามาให้นะคะละเอียดรอบคอบนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเงินหรือว่าการใช้ชีวิตนะคะนะก็รอบคอบนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้ความรักให้ความเมตตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะห้าเหรียญ นะคะ แต่คนวันศุกร์ในช่วงนี้ระวังจะมีดวงเสียเงินก้อนได้ด้วยนะคะนะการเงินที่เขาเรียกว่าเป็นก้อนที่เราจะต้องใช้ออกไปนะคะนะบางคนก็เกี่ยวข้องกับ บางสิ่งบางอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะนะหรือเรียกว่าในช่วงนี้นะคะต้องรัดเข็มขัดไว้บ้างนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนวันศุกร์นะคะความรักในช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะคนโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจได้นะคะโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขแปด หนึ่ง ศูนย์ห้านะคะแปดหนึ่งศูนย์ห้านะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ อัศวินไม้เท้าการงานนะคะมีความขยันมีความกระตือรือร้นนะคะนะใครหลายๆคนมีดวงเดินทางด้วยนะคะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะหรือบางสิ่งบางอย่างนะคะสามเหรียญนะคะนะปากเป็นเอกคำพูดมีเสน่ห์นะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครในช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดี นะคะจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนเข้ามานะคะการเงินไม่ขาดมือนะคะราชินีดาบความเข้มแข็งความมุ่งมั่นความอดทนนะคะภาระสิ่งต่างๆนะคะเข้ามาคนวันเสาร์เอารอดเอาไว้อยู่แล้วนะคะนะเพราะคุณถึกอึดนะคะแล้วก็อดทนนะคะในช่วงนี้มีบางอย่างที่จะต้องเขาเรียกตัดสินใจบางคนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการได้ด้วยนะคะ เจ้าชายเหรียญจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการเงินใครที่ว่างงานก็มีโอกาสได้งานนะคะนะการเงินนะคะก็ยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะไม่ขาดมือนะคะรวมทั้งจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะนะใครที่มีบุตรหลานบริวารอยู่ไกลๆนะคะบุตรหลานบริวารส่งเงินมาให้หรือเปล่านะคะหรือได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการเรียนการศึกษานะคะได้ด้วยนะคะความรักนะคะความรักของคนโสดนะคะก็บางคนก็มีโอกาสพบรักทางมาจากแดนไกลนะคะบางคนเป็นอายุน้อยกว่าได้นะคะ โชคลาภนะคะบุตรหลานบริวารจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์นะคะศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนาย ของคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ